มีฝายตัวหนึ่งนะครับ พังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สาเหตุของการวิบัติเนี่ย มันเกิดจากอะไรและเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง สวัสดีตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ อายเวงนะครับเบตงเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับฝายบ้านเหมืองแร่นะฮะนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยนะฮะดูก่อนนะครับ โอ้ความชัน นี่นะครับเป็นฝายบ้านเหมืองแร่นะครับ เราดูนะครับสังเกตดูด้านท้ายน้ำเนี่ยเกิดการกัดเซาะด้านท้ายนะครับ เกิดการทรุดตัว เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่ามันจะมีสาเหตุอะไรบ้างนะฮะ ฝายทดน้ำของเรานะครับ เกิดการชำรุดเสียหายนะครับ เห็นว่าเกิดการลอดใต้นะครับ การลอดใต้นะครับ เราเรียกว่า piping นะครับ piping คืออะไรนะครับ piping ก็คือการที่น้ำลอดใต้แล้วนำพาเม็ดดินออกมานะครับ ทำให้ด้านท้ายนะครับ เกิดดินเนี่ยเกิดการทรุดตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูมาวิเคราะห์นะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร แก้ไขยังไงดีนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังลงไปนะฮะ มันค่อนข้างชันมากนะโอ๊ยแม่งมีลื่นไว้ <laughs> มีลื่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า วิบัติการสาเหตุเนี่ย เราจะใช้หลักวิศวกรรมนะครับ ในการแก้ไขยังไง อันนี้เรามุดมาดูนะครับว่า ผลปรากฏนะครับ ไม่น่าจะมีน้ำลอดใต้นะฮะ แต่สังเกตดูนะครับว่า ไอ้น้ำนะครับที่มันตกลงมาเนี่ย มันเกิดการม้วนเข้าไปก็ด้านในนะฮะพอม้วนด้านในปุ๊บมันก็จะเอาดินเม็ดดินออกมาเอาสรุปนะครับแนวทางในการออกแบบนะครับ พอเราทราบสาเหตุนะครับว่าเกิดการล้วงขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำตัว กำแพงใหม่นะครับ โดยการเราจะตัดสิ่งก่อสร้างนะครับ ตั้งแต่ จุดนี้นะครับ เราจะทำใหม่ทั้งหมดเลย โดยเราจะก่อสร้างนะครับก็คือกำแพง กันดินนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา จากนั้นนะครับ ไอ้น้ำที่มันลงไปเนี่ย เราจะทำเราเรียกว่า อ่างสลายพลังงานใหม่นะครับ แล้วก็ทำ projection ไปอีก ประมาณ 30 เมตรนะฮะก็คิดว่า น่าจะโอเคแล้วครับสำหรับโครงการนี้